ก็สวัสดีครับผม นะรองศาสตราจารย์ดร.วินเชยชมศรีในฐานะประธานที่ปรึกษาบริษัท CSG Product ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยเกี่ยวกับเลือดจระเข้เน้นในเรื่องของการบำรุงร่างกายและภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงในยุคของ COVID-19 เนี่ยเราคงทราบกันดีอยู่นะฮะเป็นยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำ แต่เราจะเห็นได้ว่าไม่ใช่บ้านเราอย่างเดียว เป็นทั่วโลกนะทั่วโลกต้องชัตดาวน์ปิดประเทศปิดเมืองนะทุกคนเนี่ยเข้าสู่สภาวะพูดง่ายๆว่าแทบจะล้มละลายกันทั้งนั้นนะครับนั้นนักธุรกิจทั้งหลาย นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหามาก นะบางอย่างก็แทบจะไม่มีการค้าการขายนิ่งตลอดมีแต่ขาดทุนถึงอาจจะต้องล้ม กิจการไปเลยนะครับดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้แต่ก็เราคงต้องคิดว่าโรคระบาดเช่นนี้นี่ก็ต้องใช้ระยะเวลาปกติคนเราสร้างภูมิคุ้มกัน15วันถึง45วัน แต่ สำหรับ COVID-19 ที่เข้ามาสู่ประเทศไทยตอนนี้ก็เกือบจะ1ปีแล้วนะก็คงใช้ระยะเวลาตามที่รัฐบาลกำหนดนะครับไม่ต่ำกว่า3ปี นะครับแล้วนี่ก็ขึ้นสู่ปีที่2มีการระบาดใหม่ถ้าเราสามารถผ่านช่วงพ้นตรงนี้ไปได้ พวกเรานักธุรกิจทั้งหลายนะครับก็ผมก็คง อยู่ในเชิงของธุรกิจพอสมควรนี่ก็คงเข้าใจว่า เราก็คงจะต้องกลับมาเข้าสู่การทำธุรกิจให้บูมได้เหมือนเดิมงั้นสิ่งที่ ในช่วงนี้เราต้องยอมทนอย่างนึงคือการ ต้องสู้นะครับในเศรษฐกิจหรือธุรกิจที่จะเกิดขึ้นไปในอนาคตดังนั้น ลูกจ้างเองก็เหมือนกันก็คงต้องทำความเข้าใจกับ ผู้ บริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือนบางครั้งอาจจะเห็นที่ผ่านมาอาจจะมีการลดเงินเดือนลง 30% 50% หรือบางคนไม่ได้เงินเดือนเลยเดือน2เดือนอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คงอย่าไปว่านักธุรกิจเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโรคติดต่อซึ่งเรามองว่าเราสามารถรักษาตัวเองได้อยู่ไปข้างหน้าพอถึงวันหนึ่งนะฮะโลกเราแน่นอนฮะ ในอดีตไม่ว่ากี่ร้อยปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีโรคระบาดใหญ่หลายๆเรื่อง สุดท้ายแล้วเราทั้งโลกของเราก็ผ่าน ลุล่วงไปด้วยดี แต่ขึ้นอยู่กับระยะเวลา ดังนั้นตรงนี้ไม่ว่านักธุรกิจใหญ่หรือเล็กนะครับก็จะมีปัญหาบ้างนะก็คงเป็นกำลังใจให้นะต้องแข็งแรงแล้วก็สู้ๆสำหรับ อนาคตสดใสที่จะตามมาหลังจากโรค COVID-19 นี้หมดไปนะครับอันนี้ก็ขออวยพร นะใน ช่วงของวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2564 นี้ เราในฐานะนักธุรกิจด้วยกัน ทางบริษัทเองอาจจะไม่ค่อยมีผลกระทบเพราะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะฮะแต่ว่าหลายธุรกิจผมยอมรับแล้วว่ามีปัญหา นะครับ ดังนั้นเราก็อยากให้กำลังใจสู้ไปด้วยกัน แล้วเราจะผ่าน COVID-19 ไปด้วยกันเพื่ออนาคตสดใสในวันข้างหน้าครับ ขอบคุณครับ
ไวรัส COVID-19 มีอันตรายมากเมื่อเข้าสู่ร่างกาย
สร้างเกราะคุ้มกันให้ร่างกาย
เลือดจระเข้แคปซูลวิน ร่วมสนับสนุนให้ทุกคนสร้างภูมิต้านทานไวรัส ซื้อได้ที่โทร 0818077451
เลือดจระเข้แคปซูลยี่ห้อวิน